ชีวิตเมียฝรั่งแสนเศร้านะคะ มาพูด EP 2 เนาะต่อเลยนะคะ จากวิดีโอที่ปล่อยออกไปเมื่อเช้า การที่ยายจ๋ามาเล่าถึงว่าพี่เขาได้เซ็นกระดาษไม่รู้เป็นกระดาษอะไร อีกอย่างตอนนี้สามีก็ยังไม่ได้เสียนะคะ ถึงจะเป็นเวลาสุดท้ายแกก็บอกว่า ความกลัวเพราะกระดาษหลายๆใบที่แกเซ็นไป วันนี้ยายจ๋าก็เลยบอกว่ามีพี่แนะนำเข้ามาว่าก็ลองไปคุยกับทนายดูสิเราอาจจะไป ฟ้องหรือว่าไปแนะนำหรือว่าพูดคุยปรึกษากับเขาว่า ไอ้กระดาษที่เราเซ็นเนี่ยเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะเพราะว่าพี่เขาก็มีสิทธิ์ทุกอย่างเนาะหนึ่งเพราะอะไรเพราะแกอยู่นี่10 ปีนะคะอย่างน้อยหนึ่งแกมีงานทำ เสียภาษีรับผิดชอบตัวเองนะคะเนาะตรงนี้เป็นจุดสำคัญ ตัวนี้แหละที่ยายจ๋าก็คุยกับแกวันนี้นะคะก็เลยมาส่งต่อเนาะ แล้วเรื่องราวที่เหนื่อยนักนะคะเราหันมาหาแม่ย่าก่อนเลยปกติแล้วปัญหาของแกเนี่ยเรามีปัญหาแต่อยู่กับแม่ย่าเท่านั้นเพราะลูกเขาโตแล้วไม่ได้เข้ามายุ่งวุ่นวายเลยนะคะแต่ทีเนี้ยพอช่วงเวลานี้ เหมือนคล้ายๆกับแม่ย่าลากเอาลูกเข้ามาก็คือลูกเลี้ยงลูกผู้ชายเนาะไอ้ผู้หญิงเขาก็ไม่มายุ่งนะคะเนาะแต่ว่าเขาก็รู้อยู่แล้วสิทธิฝรั่ง นะยิ่งรู้ว่าพ่อไม่ได้ทำอะไรไว้ให้เนี่ยยังไงมันก็ไปตาม เขาเรียกอะไร ไปตามกฎหมายอยู่แล้วนะคะลูกเขาก็ได้ของเขาเต็มๆอยู่แล้วในสิทธิสมบัติเก่าที่เขามีมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะเนาะแต่เขาก็ยังคิดเหมือนกันว่ากลัวพ่อเขาจะทำไว้ พอพ่อเขาก็พูด ไม่ได้แล้วนะคะแต่ว่าฝ่ายพี่ผู้หญิงเขาบอกเลยว่า ไม่ได้บอกกับลูกเลี้ยงไม่ได้บอกกับแม่ย่านะคะว่าผัวไม่ได้ทำอะไรไว้ให้ไม่เคยเอ่ยเรื่องนี้มาก่อนนะคะแล้วแกก็เป็นคนที่แข็งแรงเนาะมาปุ๊บปั๊บป่วยก็แค่ปีนี้เข้ามานี่เลยนะคะก็เลย ไม่มีการวางแผนหรือแผนตรงนี้เลยแล้วชีวิตก็มีความสุขดีกับสามี นะคะแล้วมุมของแม่ย่าเนาะแม่ย่าเนี่ยอยู่ด้วยกันมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะคล้ายๆว่า โดนแย่งความรักโดนแบ่ง ความรักจากลูกไปจากที่ตัวเองเคยเป็นแม่คนเดียวเนาะพ่อก็จากไปนานแล้วแล้วแกก็แก่มากแล้วนะคะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งและสิ่งสำคัญเขาก็เห็นว่าลูกรัก ผู้หญิงคนนี้มาก นะบางครั้ง ผู้หญิงคนนี้หรือว่าแกไม่ชอบหรืออะไรเนี่ยเอ่ยขึ้นมาลูกชายเถียงแทนก็มีบางครั้งลูกชายก็ปล่อยและสิ่งสำคัญพี่เขาก็พยายามที่จะทำทั้งสองทางให้มีความสุขแม้จะ ไม่สบายใจเนาะ บางทีพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดถึงอยู่กันได้นะคะแต่ตอนนี้ในมุมมองของแกมองว่าฝ่ายแม่ย่าเนี่ย ธรรมดาละสิ่งที่ กลัวเราได้ในส่วนที่เป็นใช่ไหมก็ดึงเอาหลานเข้ามาเพื่อจะมายุ่งวุ่นวายในช่วงระหว่าง6 เดือนที่ ผัวงอมอยู่ตอนนี้และยิ่งตอนนี้พูดอะไรไม่ได้เลยนะคะเนาะเข้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องกระดาษที่ให้แกเซ็นนะคะวันนี้ยายจ๋าก็ได้คำแนะนำจากพี่ในวิดีโอเนาะบอกว่าไปปรึกษาดูซิไปถามดูซิยายจ๋าก็เลยได้คุยกับแกนะคะแล้วแกก็บอกว่าถ้าเราไปกระตกกระตากตอนนี้ผัวก็ยังไม่ตายเขาไม่ว่าเราหรอ อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เราก็น่าจะปรึกษาไว้นะน้องก็เลยพูดอย่างนี้ลองดูเนาะเผื่อเราจะไม่ได้พลาดอะไรโอเคเราไม่ได้คิดที่จะฮุบหรืออะไรทั้งหมดแต่สิทธิส่วนของเรา ที่เราควรได้ก็ไม่อยากให้เสียเปรียบนะคะยายจ๋าก็พูดกับแกไปอันนี้มันก็จริงนะขอบคุณนะขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณเจ้าของคอมเมนต์ด้วยนะคะขอบคุณพี่กนกพรด้วยเนาะที่เขียนเข้ามานะคะ เผื่อเราจะโต้แย้งอะไรของเขาได้นะคะทีนี้ ในมุมมองของแกบอกว่าก็รอให้เขาเสียก่อนไหมแล้วเราค่อยนั่นนี่ต่อไปนี้พี่ก็จะระวังเกี่ยวกับกระดาษทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา พยายามผลักดันเข้ามานะคะเนาะ ตรงนี้ยายจ๋าก็ไม่รู้เช่นกันเนาะมันก็ต้องเอาความสะดวกของพี่เขาแต่ยายจ๋าก็อยากบอก กับแกแล้วอยากให้แกพยายามที่จะหาคนรู้คนคุยนะคะถ้าเราแก้ลำตรงนี้ได้เราก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ไม่เสียเปรียบจนเกินไปนะคะไม่เสียเปรียบในส่วนที่เราควรจะได้เนาะอันนี้คือจุดสำคัญนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆนี่คือการได้พูดคุยแล้วก็อนุญาตให้ได้มาแบ่งแชร์แล้วก็มาเอาความรู้เพิ่มจากพี่น้องที่เคยเจอประสบการณ์นี้มานะคะถ้าคนไหนเนาะเจอประสบการณ์แบบนี้เนี่ยฝากคอมเมนต์ไว้ให้ยายจ๋าด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงระหว่างการรอ เนาะระหว่าง แกยังไม่ได้ตายนะคะแต่ว่าก็คงไม่รอดเนาะมันอาจจะภายในอาทิตย์นี้หรือยังไงนะคะนี่ก็มาดูกันตัวแกก็แสนทุกข์ใจเพราะอยู่ในบ้านสองคนกับแม่ย่าอาการแม่ย่าก็ขึงขังประมาณว่าอันเนี้ยบ้านเขา คำพูดนะสุดเจ็บเหมือนกันนะ เหมือนคล้ายๆกลัวลูกสะใภ้ผลักออกจากบ้านหรือยังไงอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะความกลัวของแม่ย่าหรือไอ้ความการปั่นหัว ของแม่ย่าเพื่อที่จะเอาลูกหรือหลานตัวเองอ่ะกลัวเสียเปรียบเข้ามาเป็นตัวแทนนะเขาก็จะพูดเหน็บแนมแกก็นิ่งนะแม่ อย่าเพิ่งพูดได้ไหมแกก็แข็งแล้วว่าอันไหนที่หนักเกินไปแกก็พังออกไปแต่ถ้าอันไหนที่นั่นหลบได้แกก็นิ่งนะคะเพราะว่า มันก็ต้องทนและนิ่งจนถึงที่สุดเนาะ นิ่งจนถึงที่สุดแกบอกอย่างนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้จะออกยังไงกลัวกับกระดาษที่เซ็นนั่นนี่คือความกลัวของแก แล้วสิ่งที่วันนี้คุยกันที่บอกว่าลองไปคุยกับทนายดูหรือปรึกษาใครว่าสิ่งที่เรา โดนหลอกให้เซ็นเนี่ยหรือว่ากระดาษที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราให้เราเซ็นโดยไม่รู้เรื่องเนี่ยเราจะแก้ลำได้ไหมตรงนี้แกก็ดีใจอยู่นะคะเนาะขอเนาะก็ขอหวังว่านะคะจะแก้หรือว่าจะทำอะไรให้มันได้ดีกว่านี้เรามาติดตามชมกันนะคะหัวอกสะใภ้แม่ย่านี่ก็สุดยอดเนาะเราไม่มีคนกลางที่จะเข้ามาช่วยแล้วแกก็บอกว่ากัดฟันสุดๆนะไม่อยากให้เป็นเรื่อง อยากให้มันพ้นผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีแกว่านั้นนะแกบอกว่าบ้านเนี่ยไม่ได้เสียดายหรอก เพราะถ้าสมมติว่าจะอยู่ด้วยกันจริงๆถ้าไม่มีผัวแล้วคงอยู่กับแม่ย่าไม่ได้แกบอกอย่างนี้เลยนะ แล้วอย่างน้อยแกก็มีหลักค้ำประกันคืองานของตัวเองเพียงแค่สิทธิส่วนที่เราควรได้เนี่ยมันจะได้อะไรคือรอฟังตรงนี้เท่านั้นนะคะเพราะคำพูดแต่ละเช้าแต่ละวัน หลังจาก ลูกชายเข้ามาเคลียร์เรื่อง หลาน ของแม่ย่าเนี่ยนะเข้ามาเคลียร์เรื่องกระดาษอะไรแล้วย่าเขาก็ดูรู้สึกเหมือนว่า สิทธิของลูกเขาก็จะพูดตลอดเธอเป็นคนอื่น เธอไม่มีลูกด้วยกันเป็นอะไรที่คอยเหน็บทีละเล็กเจ็บทีละหน่อยนะเอ้ยเป็นค่อยนี่จะทำยังไงเนี่ยนะเนาะทนสุดๆเช่นกันนะคะช่วงนี้กัดฟันทนรอจนถึงเวลาสุดท้ายรอจนถึงสิ่งที่ จะเกิดอยู่เนี่ยมันเกิดแน่นอนนะคะให้มันเรียบร้อยลงไปก่อนแล้วแกจะมาลุยอีกทีนะคะแล้วก็ฝากขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจด้วยเนาะเพราะอย่านะคะแกฝากอย่างนี้นะคะ หลายสิ่งที่ไม่รู้เนี่ยถามเพื่อนได้ดีดีนะเมื่อวานแกบอกว่าได้มาคุยกับยายจ๋านะคะแกก็เลย มานึกย้อนเพราะว่าหลายๆคนอาจจะฟังเฉยๆจะไม่มีแนวทางนะคะยายจ๋าก็เลยบอกว่าเคสเกี่ยวกับ สามีเสียหรือเกี่ยวกับสมบัติลูกเลี้ยงแม่เลี้ยงเนี่ยมันมีหลายเคสในวิดีโอ YouTube พี่ก็ต้องไปค้นคว้าแล้วดูเนาะและสิ่งสำคัญประเทศของพี่เนี่ยพี่จะต้องถามไทยนะคะเพราะว่าแต่ละประเทศมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ละครอบครัวนะคะแต่ว่ายุโรปมันก็ไม่ห่างไกลกันและช่วงนี้ เป็นช่วงที่สามียังไม่ทันเสีย นี่อีกข้อหนึ่งนะที่ยายจ๋าพูดวันนี้นะคะธนาคารยังไม่ทันบล็อก จัดการเรื่องเงินทองถามจริงว่าบัตรกดเงินอยู่กับใคร ยายจ๋าก็เลยถามแกอย่างนี้ แกก็บอกว่าสามีไม่ได้มีเงินมากมายแค่ใช้จ่ายรายเดือนเพราะว่าแกก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะเป็นแค่เงินเดือนที่ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟเงินเก็บก็ไม่ได้มีมากมายเนาะ บัตรตอนนี้เหรอก็อยู่กับแกนะคะยายจ๋าก็เลยบอกว่าจัดแจงซะอ้าวแล้วลูกไม่ถามเอาเหรอยายจ๋าก็เลยถามนะเขาก็เอ่ยเหมือนกันแต่ตรงเนี้ยพี่ไม่ให้ เพราะว่า จริงๆแล้วบัญชีหรือทุกอย่างเนี่ยเขาถามยายเขาคุยกับแกแล้วเขาไปที่ธนาคารเหมือนกันนะคะแต่ในธนาคารน่ะเงินมีแค่หมุนเวียนต่อเดือนเขาก็เลยตัดบทตรงนี้ไม่ยุ่งนะคะยายจ๋าก็เลยบอกว่ากดออกมาเนาะให้มันเหลือติดไว้กับเรา นะคะถึงแม้ หักเหลือจากค่าใช้จ่ายให้เรากดออกมา มีไว้อยู่ในมือเพราะว่าสมมุติว่า แกตายลงทันทีปั๊บเนี่ย พี่ธนาคารจะบล็อกทุกอย่างนะคะจะให้แค่ส่วน จ่ายกระดาษในชื่อของแกเท่านั้นนะเตรียมพร้อมและวางแผนส่วนนี้ไว้นะคะอย่างน้อยสมมุติว่าเนาะ มีสัก 2,000 3,000 หรือว่าอะไรนะคะเขาก็ไม่ได้เอ่ยเนื้อหาความจริงในเนื้อตรงนั้นใช่ไหมก็ให้เอาออกมาไว้อยู่ในมือร้อยเดียวก็ให้มันมีอยู่ในมือเราอย่ารอให้เขาบล็อกก่อนนะอันนี้นะเป็นคำแนะนำก็คุยกันวันนี้ จริงขอบคุณขอบคุณแกก็ว่าอย่างนั้นนะคะเพราะอย่าลืมว่าแต่ละประเทศยุโรปยายจ๋าคุยกับพี่ๆเพื่อนๆในหลายคนนี่คือเหมือนกันหมดก็คือถ้าสามีตายปั๊บ บัญชีหรือ รายได้ไหนที่มันเข้ามาเนี่ยเขาจะบล็อกทั้งหมดแม้กระทั่งเงินเก็บเราจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปแตะจนกว่าเรื่องราวจะจบหรือว่าจะเสร็จเรื่องนะคะแล้วทีนี้ยายจ๋าก็มีเคสของพี่คนหนึ่งเหมือนกันเป็นคนดูแลแม่เนาะ จนงอมนะคะมีสองพี่น้องแล้วเขาเป็นคนพี่ชายคนใหญ่ที่ดูแลแม่เขาก็ใช้ระบบ ถือบัตรแม่นะคะกดเงินที่มีเป็นก้อนออกมา ไว้ในมือเนาะอันเนี้ยหลวงเขาก็มายุ่งไม่ได้ก็เหมือนกันค่าใช้จ่ายค่ารักษาหรือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ในเมื่อเรากดออกมาจากธนาคารแล้วนะคะมันก็จะมาอยู่ในมือแต่ทีนี้ถ้าพี่น้องสองคนเขาเข้าใจกันมาแบ่งปันกันเนาะยังไงแม่ก็ตายอย่างน้อยหลวงก็จะได้ไม่มาแบ่งภาษีในส่วนเงินเก็บของเราที่มีนะคะอันนี้เนาะประเทศไหนหรือว่าพี่คนไหนมีแนวคิดเพิ่มก็มาคอมเมนต์และแบ่งปันไว้ด้วยนะคะว่ายังไงอะไรเนาะยายจ๋าก็พูดได้ในส่วนที่ยายจ๋าได้พูดคุยกับคนที่เจอปัญหานะคะกับคนที่มาเล่าสู่กันฟังเนาะ นะคะ เรื่องนี้เนาะเรื่องนี้เดี๋ยวย้อนหันมาหาตัวเองก่อนสามียายจ๋ายังเคยพูดเลยว่าอนาคตยามแก่ไปเนี่ยเราก็ต้องกดเงินออกจากธนาคารเช่นกันเพราะว่าตัวอย่างนะคะอย่าลืมว่าหลวงที่นี่เนาะนี่คือกฎหมายนะคะเราอยู่ทำงานเสียภาษีเต็มที่เงินอยู่ในบัญชีของเราขนาดว่ายายจ๋าจะส่งเงินไปเมืองไทย 3,000 ยูโรเดี๋ยวนี้ต้องมีใบ bewijs เขาเรียกว่าใบแจ้งว่าคุณเอาเงิน 3,000 ออกไปทำอะไรในทีเดียว เดี๋ยวนี้ส่งเงิน 3,000 ทีเดียวไม่ได้นะคะถ้าไม่มีใบรับรองมาจากเมืองไทย ยายจ๋าต้องกดส่งประมาณอะไร 2,900 <laughs> ให้ลดลงมา5ยูโรหรือ10ยูโรก็ได้นะคะเมื่อก่อนส่งได้เป็นหมื่น ส่งได้เป็นหมื่นนะคะเนาะก็หมื่นขึ้นไปถึงจะได้เสียภาษีนะคะสมัยก่อนนะอันนี้พูดของตัวเองนะคะเนาะแต่ปัจจุบันหลังจาก2ปีเข้ามาปีที่3นี่แหละค่ะที่เขาให้ส่งเงินครั้งละไม่เกิน ต่ำกว่า 3,000 ไม่ต้องใช้ใบ บอกว่าเอาไปทำอะไรจริงๆแล้วมันก็เป็นกฎหมายที่ช่วยเหลือทางยุโรปด้วยนะคะเนาะหลวงเอาทุกอย่างนะเราทำงานเสียภาษีเงินที่เราฝากไว้ถ้าเราตายเขาเข้ามาแบ่งปันบล็อกจัดแบ่งเสียภาษีอีกรอบนะคะหักเอาอีกรอบเด้อพี่น้องจ๋านะ เป็นก็จ่ายนะตายถ้ามีเงินก้อนใหญ่ก็ยังต้องโดนหักจ่ายหลวงอีกเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะมีโอกาสพูดคุยกับสามีหรือว่าสามียังพูดคุยปรึกษากันได้นะพูดเพราะประหลอดถามนะคะวางแผนไว้เนาะ สิ่งไหนที่ เรารักนะคะเนาะสิ่งไหนที่ยังรักกันอยู่ คุยกันได้นะคะสิ่งเหล่านี้ถ้าเราปรึกษาพูดคุยกันได้จะดีแก่เรามากๆสามียายจ๋ายังพูดเลยอยู่ธนาคารก็ไม่ได้มีดอกอะไรเลยนะอันนี้คือคุยเรื่องปู่เราคุยกันจริงๆนะว่าถ้าเกิดแก่ไปเนาะ อย่างแกใกล้รู้สึกว่าไม่สบายหรืออะไรเนี่ยแกพูดกับน้องเลยนะว่าส่วนที่ปู่มีไม่ได้มาก เราก็จัดการเอาออกมาไว้ก่อนเพื่อที่จะไม่เจอปัญหาแต่ตอนนี้บัญชีของปู่ก็คือมีลูกสาวลูกชายก็คือสามีของยายจ๋าแล้วก็มีน้องสาว1คนนะคะ3คนดูบัญชีเนาะเพราะเขาก็มีเงินเดือนของเขาเข้าแต่ว่าเขาก็ใช้จ่ายอย่างมีความสุขของเขาซื้อหวย <laughs> ดื่มนะใส่เงินฝากให้เด็กๆก็ไม่ได้เหลือเยอะมากมายอะไรนะคะคุณปู่เนาะแต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ว่าในหลักหมื่น เขาก็ยังวางแผนกันไว้เลยนี่คือเห็นแบบหลายคนนะคะนะเหมือน พี่คนหนึ่งนะคะเป็นคนไทยเช่นกันเนาะ เขา พ่อปู่เสียแม่ย่ายังอยู่นะคะเขาก็วางแผนเช่นกันว่าเขามีเงินมากกว่า 50,000 ลูกเขามี4คนเขาจัดแยกแบ่งบัญชีเลยตั้งแต่เขายังไม่เสียตอนมีสติอยู่เพราะเขาตายด้วยโรคมะเร็งนะคะอันเนี้ยเนาะเพื่อที่จะไม่ให้หลวงมาดึงภาษีและดึงส่วนแบ่งตรงนี้ออกไปนะพอหลังจากที่สามีเสียเงินเหล่านั้นมันแยกออกไปตั้งแต่ก่อนที่ เขาจะเสียแล้วก็ไม่เกี่ยวที่จะเป็นสมบัติของพ่อนะคะเรื่องนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่เขาก็เดี๋ยวเราก็มาติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะช่วงเวลาระทึกใจเนาะแกบอกว่าจะไปคุยกับทนายเลยก็เหมือนว่าตีตนไปก่อนไข้หรือเปล่าเฮ้ยเขายังไม่ตายเลยนะ สิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้นะคะมันก็ทำให้ แกเขาเรียกว่า ไม่กล้าก้าวไม่กล้าถามแล้วความรู้ก็ไม่เข้มด้วยแต่ยายจ๋าบอกเลยถามถ้ามีโอกาสปรึกษาไว้ไม่ได้เสียหลายนะคะสำหรับเราเองเนาะไม่อยากให้เสียเปรียบนะคะเดี๋ยวมาติดตาม EP ต่อไปนะคะในชีวิตของพี่เขาว่าถ้าหลังจากสามีตายหรือไปคุยกับทนายแล้วมันจะออกมายังไงเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกคำแนะนำเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามยายจ๋านะคะคนใหม่ๆจะได้เจอได้ดูวิดีโอใหม่ๆของยายจ๋านะคะจากเบลเยียมอีแจ๋วปากแดงค่ะสวัสดีค่ะ มานั่งหลังบ้านก็ชื่นใจนะคะเห็นดอกหญ้าตั๊กแตนนี่ก็อุ้ยอยากไปทุ่งหญ้าตั๊กแตนแต่อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์โอ้โหดูอากาศนะเดี๋ยวฝนก็ลงมาแล้วนะคะเนาะดูแลสุขภาพกันนะคะ